กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง ลูกไปเรียนพระอภิธรรมที่วัดแห่งหนึ่งโด่งดังมากที่กรุงเทพขอไม่สงวนชื่อออกวัด สอนไปสอนมาท่านบอกว่า พระนิพพานนั้น อะไรไม่มีภพไม่มีภูมิมีแต่ความว่างเปล่า ทีนี้ลูกไปถามเด็กคนหนึ่งซึ่งเขาผ่านการฝึกมโนมยิทธิมาจากวัดท่าซุง เขาบอกมันค้านทันทีว่า มีสภาพมีเมืองมีบ้านมีความเป็นอยู่ อาจารย์คนนั้นเขาบอกว่าเอ็งยังเด็กนักยังไม่รู้คัมภีร์พระอภิธรรมฉันนี้แตกฉานไปหมดทุกภพภูมิแล้วไม่เคยเจอรูปร่างเลยหนูอยากจะเรียนทราบว่าอาจารย์ประเภทนี้ตายแล้วจะมีโอกาสไปสู่จุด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 หรือไม่เจ้าคะ มาอีกแล้ววันก่อนก็จุดจุด
<laughs> สาวจุดเดียวกันหรือเปล่า
หลาย ให้ประเภทจุดๆนี่มาบ่อยจริงนะ โอ้โหเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้แล้วก็ทั้งวิทยุทั้งทีวีทั้งอะไรก็ปฏิเสธหมดเลยหลวงพ่อ
ก็เรียกมิจฉาทิฏฐิมันมากขึ้น
อ๋อ
ไม่ยากนะ
แม่นี่